ติดตาม สามหกห้า Breaking News สิบเอ็ด นาฬิกาครับ หน่วยเรือยามชายฝั่งเกาหลีใต้นะครับ เปิดเผยรายละเอียดของบทสนทนาระหว่างลูกเรือเฟอร์รี่เซวอนกับศูนย์ควบคุมการจราจรเรือของเกาหลีใต้เมื่อวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งสะท้อนเนื้อหาให้เห็นถึงบรรยากาศความวุ่นวายและความตื่นตระหนกของลูกเรือช่วง สามสิบ นาทีก่อนเรือจะอับปาง โดยลูกเรือติดต่อไปยังศูนย์จราจรบนเกาะเจจูเป็นแห่งแรก เพื่อให้ส่งความช่วยเหลือต่อไปยังหน่วยเรือยามชายฝั่ง เนื่องจากเรือกำลังจะจม ส่วนความคืบหน้าการค้นหาผู้สูญหายพบผู้เสียชีวิตแล้ว หกสิบสี่ ราย สูญหายอีก สองร้อยสามสิบแปด คน จากทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน ขณะที่กัปตันคือนายอีจุนซอกวัย หกสิบเจ็ด ปี ถูกจับกุมพร้อมนายท้ายเรือ และผู้ช่วยหญิงวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้ควบคุมเรือก่อนจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมดังกล่าวครับ นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าหลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่บ้านพักในซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ทำให้กำแพงรั้วบ้านทะลุเป็นรูกว้างประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร รถยนต์ Honda Civic ที่จอดอยู่เสียหายเล็กน้อย แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนั้น ตนไม่ได้รู้สึกกังวลกับเหตุที่เกิดขึ้น เพราะเป็นข้าราชการยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้สังคมพิจารณาว่าเกิดจากเรื่องอะไร โดยไม่ขอพูดถึงเรื่องทางการเมืองโดยในวันนี้จะขอปฏิบัติหน้าที่และยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเข้าพบกับตำรวจเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมได้หรือไม่ เนื่องจากติดภารกิจ ส่วนคนในบ้านก็ไม่ได้มีการกำชับอะไรเป็นพิเศษ จากกรณีเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายดอรแมดาราเซอายุ ห้าสิบสี่ ปี นางอาอิเซาะเดงดาอายุ สี่สิบเก้า ปี เด็กหญิงนุรมานดาราเซอายุ สอง ปี ที่บ้านบันนังกูแว ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาล่าสุดพลตำรวจตรีทรงเกียรติวาทกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้โดยเร็วเนื่องจากเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ มีรายงานจากชุดสืบสวนสอบสวนระบุว่านายโดรแมและนางอายิเซาะนั้นเป็นบิดากับมารดาของนายอับดุลฮากิมดาราเซอาอาสารักษาดินแดนที่เคยถูกคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ในพื้นที่บ้านบันนังกูแวหมู่สี่ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาแต่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ติดตามข่าวอีกครั้งในช่วง สามหกห้า Hot News สิบสองนาฬิกาครับ